กลับมาแล้ว สวัสดีปีใหม่แล้ว กลับมาอยู่กับปั่นนะกับช่องปั่นว่างั้นวันนี้ เรามา recap กันหน่อยว่า ปีที่แล้วเอาเฉพาะที่สุด ของปีที่แล้วเนี่ยในเรื่องราวต่างๆมันมีอะไรที่เป็นที่สุดบ้างแต่ที่สุดในที่นี้หมายถึงที่สุดแห่งปั่น นะครับก็มาบอกเล่ากันว่ามีเรื่องราวบุคคลหรือ อะไรบ้างที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยปีนี้เขาอ่ะคือที่สุดนะครับ ไป เริ่มกันเลยกับที่สุดแห่งปั่น ปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นปีที่ละครน้อยแต่ว่ามันก็มีละครบางเรื่องที่ทำให้เรารู้สึกว่าน่าจะเอามาพูดกันแล้วก็ละครเรื่องแรกที่คิดถึงนั่นก็คือเรื่อง เป็นซีรีส์ที่เอามารีเมคทำเป็นในเวอร์ชันไทยนั่นคือเรื่องบาปอยุติธรรม อันนี้ก็คือเนื้อหาเข้มข้นแล้วก็ชื่นชอบมากๆรวมถึงตัว line up นักแสดงต่างๆเรารู้สึกว่า มันตอบโจทย์แล้วมันก็ทำออกมาได้ดีเนื้อหาอะไรเงี้ย คือไม่ได้ดูของประเทศนอกแต่แค่รู้สึกว่าประเทศไทยทำได้ดี บางคนอาจจะคิดว่าเป็น Spider-Man เป็น 4 King อะไรเงี้ยแต่ว่าที่เราชอบมากๆเลยอ่ะ มันก็คือ เรื่อง ใส่หัวไปนายส่วนเกินรู้สึกว่ามันทำให้เรา กลับมาดูหนังไทยได้ อิ่มมากขึ้นมันเป็นหนังที่ง่ายไม่ซับซ้อนแล้วก็ เรียกน้ำตา กลับมากับหนังรักอีกครั้งนึง จริงมีหลายเรื่องนะแต่ว่าที่แบบ อินมากที่สุดชอบมากที่สุดคือวินเซนโซ ทนายมาเฟียนั่นเองนะครับ ที่ชอบเรื่องนี้มากๆเพราะว่ามันไม่กุ๊กกิ๊กแต่น่ารักความที่พระเอกไม่ได้เป็นคนดี 100% อะแล้วก็เล่าเรื่องด้วยความไม่ใช่พระเอกแบบเป็นผู้รักษายุติธรรมคือเป็นคนดีที่ ไม่ได้ใช้วิธีการดีอ่ะ มัน สนุกมากๆแล้วก็เป็นซีรีส์ที่ เราติดตามคนหลายๆคนก็ชอบอะเนาะ production ต่างๆที่แบบระเบิด ภาพ CG อะไรเงี้ยไฟไหม้อะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็นอีกเรื่องนึงที่แบบถ้านึกถึงก่อนที่ย้อนไปก็แบบพวกยังกระบอลอะไรอย่างเงี้ย แต่เรื่องนี้ในปีนี้ก็ต้องยกให้วินเซนโซ ชอบจริงๆคือรายการหัวท้ายตายก่อน นึกว่าเราไม่ได้เห็นรายการเกมโชว์แบบที่ไม่ใช่เพลงอะมานานมากแล้วมันก็มีแหละแต่ว่าที่มันแบบเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงอะหายากมากแต่ว่าพอมีหัวท้ายตายก่อนมามันกลับไป ยุคเก่าๆของแบบ Workpoint อีกครั้งหนึ่งเช่นเมื่อก่อนมีรายการพวกเกมทรชนไหมหรือว่าแบบ เวทีทองสมัยเก่าๆอ่ะหัวท้ายตายก่อนมันมีเกมมันมีการ create เกมขึ้นมาแล้วก็ วิธีการเล่นเกมอะไรเงี้ยมันสนุกในทุกๆตอน ยกให้อันนี้เลย Undo ของพี่ป๊อปปองกูล X กับ Wonder Frame ไม่ใช่แค่เฉพาะว่าชอบเพลงในศิลปินที่เราชื่นชอบอย่างพี่ป๊อปอะไรเงี้ยเพลงนี้มันมีเนื้อหาที่ตรงกับใจเราในปีนี้มากๆ MV ก็กระแทกกระทันหัวใจเหลือเกินก็เลยรู้สึกว่า ดีมากๆกับปีนี้กับเพลง Undo จริงๆก็มีหลายเพลงที่เรานึกออกอะแต่ถ้าถามว่าที่สุดแห่งปั่นก็ต้อง Undo เลยสำหรับปีนี้นะครับ จริงๆมีหลายคนแหละจริงๆอยากยกให้ 4EVE ไปซ้ำอาจจะต้อง ให้ Three Man Down เพราะว่าเรื่องเพลงความนิยมอะไรปีนี้มันคือปีที่มาปีหนึ่งของ Three Man Down เลย มองถึงเรื่องคุณภาพของเพลงที่ออกมาเนื้อหาของเพลงที่ออกมาแล้วก็กระแสตอบรับด้วย พี่กรณ์ปีนี้ยังไงก็ต้องยกให้พี่หนุ่มกรรชัยเนาะรู้สึกว่าด้วยความที่รู้สึกว่า พี่หนุ่มเป็นคนที่วางตัว ในการเป็นพิธีกรได้ดี แก้ปัญหาในการวางตัวได้ดีแล้วเมื่อมีปัญหาสามารถตอบความคิดของตัวเองได้ดีแล้วก็ใช้หน้าที่พิธีกรได้ดีไม่ได้เรียกใครมาฆ่าแต่ถึงเวลาที่ต้องแสดงออกก็สามารถแสดงออกได้อย่าง คนที่เห็นต่างไม่ได้รู้สึกรังเกียจเลย ขอแบ่งเป็นฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายค้านละกันจะได้ไม่ได้รู้สึกว่าเรา อะไรขนาดนั้นนะ หลายคนอาจจะชื่นชอบคุณธนาธรอาจารย์ปิยบุตรอะไรเงี้ย แต่สำหรับเราตั้งแต่แรกเลยรู้สึกว่าชอบคุณทิมพิธา ด้วยบุคลิกที่เป็นคนที่ไม่สุดโต่ง บุคลิก อารมณ์อร่วยพอมันไม่สุดโต่งอ่ะการที่จะเข้า แกร็บในเรื่องของการเมืองการใช้รัฐศาสตร์ในการบริหารนะคนที่บุคลิกแบบคุณพิมพิธา มันจะเป็นบุคลิกที่ สามารถบริหารจัดการได้ดีในมุมมองของเรานะฝ่ายรัฐบาลถ้าต้องให้คิดสักคนหนึ่งก็รู้สึกว่าคงเป็นคุณ ชวนหลีกภัยไม่ได้หมายความว่าเขาดีเขาเด่หรืออะไรนะไม่อยากจะตัดสินคนเรื่องความดีอะไรเงี้ยแต่ว่าการทำหน้าที่ในปีนี้มันดูเหมาะสมคือเป็นคนที่ในปีนี้วางตัวได้ดีประธานบางปีเรารู้สึกว่าแม่ง ไม่หนึ่งเป็นคนที่น่าเกรงขามเนาะมีคนเคารพนับถือแล้วก็เป็นผู้ใหญ่อะแล้วก็วางตัวถูกไม่ได้แบบขวาจัดซ้ายจัดอะไรเงี้ย ให้แกนนำกลุ่มราษฎรไม้ อานนท์ เพนกวินลุงแล้วก็ไม้อื่นๆหลายๆคน รู้สึกว่าเป็นบุคคลแห่งปีที่ ปลุกประชาชนให้เห็นประชาธิปไตยในแง่มุม ต่างๆรวมถึงการ พูดในสิ่งที่หลายๆคนไม่ได้พูดพูดในสิ่งที่มันเป็นความจริงที่เราควรจะมองในอีกแง่มุม พูดและปลุกให้คนไปศึกษาต่อว่าความจริงคืออะไรก็รู้สึกว่าเป็นบุคคลแห่งปีของปีนี้เลยที่ไม่ใช่ลุงพล เป็นเรื่องการสลายการชุมนุมเนาะ ในหลายๆครั้งเนี่ยเรารู้สึกว่า คือจะบอกว่าการชุมนุมในระยะนี้มันไม่ดี มันก็อาจจะถูก แต่ถามว่าเราถูกกดทับจนต้องออกมาชุมนุมอะ แล้วมันจะ มีวิธีการไหนที่สามารถที่จะ ให้เราอยู่ร่วมกันได้ เรามีข้อเรียกร้องอะและรัฐบาลไม่เคยออกมาฟังแต่ใช้วิธีการเอากำลังเข้าไปควบคุม แล้วมันแสดงออกโดยการที่ไม่ได้ ให้เราเห็นว่ามันเหมาะสม แล้วเรา คำอธิบายที่ฟังไม่ขึ้น รวมถึงการกระทำที่ คนที่เป็นองค์กรของรัฐเป็นคนที่เสียเงิน ออกมา ล้อม เพื่อปกป้องคนเพียงคนเดียวกับการเรียกร้องมันอาจจะไม่ใช่คนทั้งประเทศแต่ เรารู้สึกว่าประชาธิปไตยมันคือการฟังเสียงคน ส่วนมากแต่ว่าเคารพเสียงคนส่วนน้อยด้วยอะไรเงี้ย แต่นี่เราไม่ได้เห็นสิ่งที่เคารพ นักการเมืองสมัยก่อนอะเรารู้สึกว่ามันมีการออกมาพูดออกมาคุยออกมารับฟัง แต่เราไม่ได้เห็นภาพการออกมาฟังของรัฐบาลชุดนี้เลย ก็เลยรู้สึกว่าเหตุการณ์การสลายชุมนุมมันเป็นเหตุการณ์แห่งปีที่เราต้องจดจำนะ จดจำทั้งตัวบุคคล จดจำทั้งเหตุการณ์ เพื่อให้มันเป็น ประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งแล้วยกย่องคนที่กล้าออกมาพูดแทนพวกเรา สุดท้ายอ่ะ แล้วไม่ว่าเราจะเห็นด้วยหรือเห็นต่าง แต่อยากจะบอกว่า เราควรฟัง หาข้อมูล ฟังคนอื่นบ้างเพื่อ ที่จะได้รู้ว่าปัญหา มัน มีหรือไม่มี แล้วคนที่เขาบอกว่ามันมีอ่ะ เขามองปัญหานั้นยังไงทำไมถึงเป็นปัญหา เพื่อมาสร้างวิดดอมให้กับตัวเอง ขับเคลื่อนความสุขปั่น แน่นอน นะครับ ไม่ต้องพูดถึงนั่นคือน้องๆ 4EVE เดี๋ยวกำลังจะทำคลิปที่พูดเรื่อง 4EVE ในปีที่ผ่านมามันคือปีที่แย่ปีหนึ่งของเราในเรื่องของอารมณ์เนาะ รู้สึกว่ามัน มีอะไรในใจหรือว่ามันมีอะไรที่แบบไม่อยากจะบอกใครที่มันอยู่ลึกๆอะ แล้วมันเป็นปีที่เครียดปีหนึ่งแต่ว่า พอได้ทำความรู้จัก 4EVE อะ มันทำให้ เรา มี จุด ที่ทำให้เรา เบนไปหาเพื่อรับ ความสุขตรงนั้นอะไรเงี้ย น้องเขาก็เป็นกลุ่มคนที่น่ารัก มีผลงานเก่ง ไม่เหมือนใคร แล้วเป็นเคมีที่อยู่ด้วยกันแล้วมันส่ง พลังบวกออกมา น่ารักมากๆนะครับ นั่นก็คือน้องๆ 4EVE นั่นเอง ปีนี้แม่งเป็นปีที่ เรารู้สึกว่าปีที่แล้วมันแย่แต่ปีนี้ มันกำลังจะผ่านไปเชื่อว่าหลายคนก็คงผ่านเรื่องราวมามากมายบางเรื่องก็ผ่านได้บางเรื่องก็ผ่านไม่ได้ หลายคนก็เจอปัญหามาทั้งปีบางคนก็คงเป็นปีที่มีความสุขบางคนก็คงเป็นปีที่ทุกข์มาทั้งปีอะไรเงี้ย แต่พอย้อนรีวิว ในปีที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้อะไรเยอะเลยในทุกๆเรื่องมันทำให้เรารู้ว่าไม่ว่าเราจะเจออะไรคนที่ทำให้เราผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้นั่นก็คือตัวเราเอง ตัวเราเองที่ไม่สามารถบอกทุกเรื่องได้กับทุกคนตัวเองที่แบกความทุกข์ไป หาความช่วยเหลือตัวเราเองที่ปลอบใจตัวเองตัวเราเองที่ประคองตัวเองจนผ่านไปได้อีกปีนึง เพราะฉะนั้น ถ้าปีนี้ มีใครสักคนหนึ่งที่อยากจะขอบคุณเราอยากให้ เป็นตัวเองนี่แหละ ในปีหน้าไม่รู้ว่าจะเจออะไรอีก แต่อยากให้เชื่อว่าเรา ทุกคนจะสามารถพาตัวเองผ่านมันไปได้ เหมือน กับที่เราพาตัวเองผ่านปีนี้มา ในปีหน้าเนี่ยถ้าเหนื่อยท้อหมดกำลังใจจง ลองบอกตัวเองดูว่า เราผ่านปีใหม่มากี่ปีแล้วอะ แล้วทำไมเราจะผ่านไปอีกปีหนึ่งไม่ได้ เหมือนที่เราเคยผ่านมา แล้วก็อย่าลืมขอบคุณตัวเอง สวัสดีปีใหม่ตัวเอง อวยพรให้กับตัวเอง เพราะสุดท้ายอะเราสามารถคาดหวังแล้วก็ขอพรจากฟ้า หรือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ แต่สุดท้ายอ่ะมันจะไม่ส่งผลอะไรเลย ถ้า เราไม่ได้ลุกขึ้นมาทำ เพราะสุดท้ายสิ่งที่เราต้องการมันเกิดจากการที่เราทำมันลงไป คิดง่ายๆ ถ้าอยากถูกหวยไม่ซื้อหวยมันก็ไม่ถูกถูกป่ะ สุดท้ายอ่ะไม่ว่าจะเรื่องโชคชะตาเลยก็ตาม สุดท้ายมันคือตัวเราเองที่ทำให้เราตัวเอง เพราะฉะนั้น รักตัวเองให้มากๆ ให้กำลังใจตัวเองมากๆ อวยพรตัวเองให้มากๆ แล้วก็พาตัวเองไปเจอเรื่องราวดีๆ คนดีๆ แล้วก็ความสุขดีๆ สวัสดี ปีใหม่นะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดี มีเงินใช้ ร่ำรวยตลอดไป แล้วก็มีความสุข เคารพตัวเองกันมากๆ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ คลิปนี้ก็รวมที่สุดเนาะ มันอาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัว แต่ว่าก็อยากจะแชร์กัน ส่วนใครที่มีความคิดเห็นว่าเรื่องนี้ที่สุดของตัวเองเป็นเรื่องอะไร อยากให้คอมเมนต์ไว้ข้างล่างด้วย บอกเล่ากัน นะ ใครรัก 4EVE เหมือนเราก็มาคอมเมนต์ได้ แล้วเจอกันใหม่นะ คลิปหน้า คลิปนี้ เป็นกำลังใจให้กันโดยการที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไปด้วย แล้วก็มาร่วมพูดคุยกันแบบนี้ ต่อไป วันนี้ลาไปก่อน See you again your next clip. See you again the next year. สวัสดีปีใหม่ ทุกคน